ได้แล้วค่ะ
อ่ะรับอะไรดีครับ
เอาหน้าแฮมชีสสองชิ้นครับ
ครับ เชิญนั่งรอสักครู่นะครับ
ไหนตอนแรกบอกว่าเราไม่มีแฟนไง
โทษทีนะ ตอนนั้นแค่เหงาๆอ่ะ
ก็ไม่ได้โกรธหรอก อามรอได้นะ
ไว้ค่อยคุยกันนะ
เดี๋ยวก่อน แฟนฟ้าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่ หรือว่าที่มาคุยกับอาร์มเพราะว่าเบื่อเขาเหรอ
อาม เราก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะ ตอนนั้นฟ้าก็แค่เหงาหาเพื่อนคุยด้วย
แต่เราก็ยังคุยกันได้นะฟ้า อาร์มไม่โกรธหรอกที่ก่อนหน้าเนี่ยฟ้าโกหกอาร์มว่าฟ้าโสด
โอเค ฟ้าขอโทษละกัน แต่ตอนนี้ฟ้าไม่โสดแล้ว
ถามว่าไม่มีอะไรที่อาร์มจะสู้แฟนฟ้าไม่ได้นะ
ขอตัวก่อนนะ
ได้แล้วครับ ฟ้าคุยอะไรกับลูกค้า รู้จักกันเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก เขาก็แค่ชมว่าพิซซ่าอร่อย
ฟ้าเหนื่อยไหม
ไม่หรอก สนุกดี ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ
ลูกค้าเยอะกว่าตอนขายแบบธรรมดาอีกนะเนี่ย หิวไหมฟ้า ผมเตรียมข้าวไว้แล้วอ่ะ จะกินเลยไหม
ยังก่อนค่ะ เดี๋ยวรอลูกค้าหมดก่อนแล้วค่อยกินก็ได้
ขอบคุณนะฟ้าที่กลับมา
ที่จริงก่อนหน้านี้ ฉันก็ไม่ได้รักผู้ชายคนนี้มากนักหรอก
พอไหมฟ้า
พอค่ะ ขอบคุณนะกัน
งั้นผมไปร้านก่อนนะ หรือว่าฟ้าจะพาเพื่อนตามไปกินพิซซ่าที่ร้านเราก็ได้ พลอย ไปกินพิซซ่าร้านกันไหม
ไดเอทอยู่อะค่ะ ขอบคุณนะ
โอเคครับ งั้นผมไปก่อนนะ
ได้เงินใช้รายวันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
นี่แค่อยู่บ้านนะ ถ้าออกไปข้างนอกขอได้มากกว่านี้อีก
เขาดูหลงแกมากเลยนะฟ้า ฉันอะอยากให้ผู้ชายดีๆมาหลงฉันแบบนี้บ้างจัง
ถ้ากันหล่อกว่านี้อีกสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ฉันก็คง happy กว่านี้อ่ะ
ยังตัดใจจากสเปคหนุ่มหล่อไม่ได้อีกเหรอ
แกก็รู้ว่ากันอ่ะไม่ใช่สเปคฉันเลย
ก็จริงนะ ฉันเคยเห็นคนหล่อระดับนายแบบมาจีบแกก็มีอะ
แต่คนหล่อเงินมันก็ไม่เยอะแบบนี้อ่ะ ตอนนี้ฉันก็ต้องเลือกปากท้องเอาไว้ก่อน
กันเขาก็ไม่ได้แย่นะ เวลายิ้มเขาก็ดูน่ารักซื่อๆดี
แต่แบบฉันอ่ะ มันควรจะหาได้หล่อกว่านี้
เขาดูจริงจังกับแกสุดๆเลยอะเขาเคยคุยกับฉันนะเหมือนจะขอแกแต่งงานเลย
โอ้ยไม่เอาหรอกฉันไม่เคยคิดถึงขั้นนั้นเลย
แล้วทุกวันนี้จะบอกว่าไม่จริงใจกับเขาเลยเหรอ
อืมทุกวันนี้ฉันอยู่ได้ด้วยเงินกอบโกยไว้ก่อนเจอหล่อกว่ารวยกว่าแล้วค่อยไป
กว่าจะถึงวันนั้นไม่ใช่หลงรักเขาไปแล้วนะ
ทุกวันนี้ฉันยังไม่เปิดใจเลยแกเปิดกระเป๋าเอาตังค์อย่างเดียว
จ้าแม่คนสวยเลือกได้
วันนี้ผมต้องอยู่เคลียร์งานที่นี่นะ ช่วงนี้มีปัญหาเยอะอะ
ยอดขายเดือนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รายได้ลดลงไปเยอะเลยอะผมเริ่มท้อแล้ว ไม่รู้จะเอาไงต่อดี
กันก็เปลี่ยนไปขายอย่างอื่นสิร้านพิซซ่าโฮมเมดอย่างเราจะไปสู้ร้านดังๆได้ยังไง
เงินทุนผมเอามาลงที่นี่หมดแล้วอะดิ แต่ผมสัญญานะ ผมจะรีบกอบกู้ร้านให้ไวที่สุด ถ้าทุกอย่างผ่านไปได้อะผมจะขอฟ้าแต่งงานนะ
เอาไว้ค่อยคุยกันดีกว่า ฟ้าอยากกลับบ้านอ่ะขอไปเอารถนะ
ถึงบ้านแล้วไลน์มาด้วยนะ
ได้ค่ะ
เอ่อคุณครับ สวยแบบเนี้ยมีแฟนหรือยังครับ
โสดค่ะ
งั้นผมขอทำความรู้จักกับคนโสดที่สวยแบบคุณได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับ คุณฟ้า
เป็นไงล่ะพ่อหนุ่มลูกครึ่งถูกใจแกละสิ
ก็โอเคนะแต่ฉันยังไม่กล้าไปเจอเขา ก็ตอนนี้ก็แค่คุยคุยแหละแต่เขาก็คุยสนุกดี
เข้าขากันขนาดนี้เลิกกับกันไปเลยไหมล่ะ
แก ฉันว่าจะเลิกกับกันจริงๆนะ รู้เรื่องร้านพิซซ่าแล้วใช่ไหม มันไปไม่รอดอ่ะใกล้จะเจ๊งแล้ว
ฉันก็เพิ่งได้ยินจากแกนี่แหละ
กันไม่มีอะไรแล้วฉันว่าจะได้เลิกกับเขาเร็วๆนี้แหละ
เอาจริงดิจะทิ้งง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่แล้วฉันบอกแล้วว่ากับกันอะแค่รอเวลาไป
แค่คิดก็สงสารแล้วอ่ะ
ฟ้า ผมคงดูแลคุณต่อไปไม่ได้แล้วนะ ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆ ไม่ใช่ผมไม่รักคุณนะ แต่ผมไม่อยากทำให้คุณลำบาก ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้ว
นี่กันพูดจริงเหรอ
กันขอโทษนะ แต่กันไม่อยากให้ฟ้าต้องมาลำบากด้วย
โอเค งั้นเราจบกันเนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา ฮัลโหลแก เขาบอกเลิกฉันเองเลยว่ะ
ฮัลโหล ก็เอาเงินมาลงทุนกับร้านหมดเลยอะตอนนี้แทบจะติดลบ แฟนเหรอ เขาไปแล้วแหละ ให้เขาไปเจอคนดีๆเหอะ อย่างฉันอ่ะมันดูแลเขาไม่ได้หรอก เฮ้ย แค่นี้ก่อนนะ ลูกค้าเข้าร้านอ่ะ เชิญครับ
กันให้ฟ้ากลับมาช่วยนะ
ฉันก็ไม่แน่ใจว่าที่กลับมาเพราะแค่สงสาร หรือเพราะอะไรกันแน่
ผมเอาเพิ่มสองชิ้นครับ
ครับ รอสักครู่นะครับ
เอาให้ฉันด้วยสามชิ้น
ได้ นั่งก่อนเลยเดี๋ยวฉันเอาไปให้
ไหนบอกว่าตอนนั้นเลิกกันแล้วไง
ฉันเป็นห่วงเขาอ่ะ ก็เลยตามมาดู เห็นเขาอยู่คนเดียวแล้วก็สงสาร
แกกลับมาเพราะว่าสงสารเขาแค่นั้นเหรอ
ไม่รู้ดิ มันรู้สึกหลายๆอย่างอ่ะ
ไหนว่าไม่รักเขาแล้วไง หรือคิดว่าเขาจะกลับมามีเงินเลี้ยงแกได้อีก
ฉันไม่ได้คิดแบบนั้น ฉันคิดแค่ว่าอยากช่วยเขาอ่ะ
เออแล้วอามอ่ะเขาตามมาหาแกถึงที่นี่เลยเหรอ
อืม มาเจอได้ไงก็ไม่รู้ ดีนะ ที่ไม่ได้พูดอะไรไปให้กันรู้อ่ะ
ก็ตอนนั้นอ่ะแกเล่นไปบอกเขาว่าตัวเองโสดนี่ แกรักเขาละสิ
ไม่รู้อ่ะอย่าถามฉันเลยฉันก็สับสนอยู่เหมือนกัน
ที่ผ่านมาการเขาดีกับแกมากไม่แปลกหรอกที่จะหวั่นไหวกลับมาช่วยเขาแบบเนี้ยก็รักเขาละมั้งแถมปฏิเสธคนหล่ออีก
พิซซ่าก็น่ากิน ส่วนแม่ค้าก็น่ารัก
ได้แล้วค่ะ
โสดไหมครับ ใส่หน้าแบบเนี้ย จะบอกว่าไม่โสด หรือว่าไม่มีแฟนครับ
ไม่โสดค่ะ
เสียดายจัง สแกนจ่ายแล้วนะครับ
ฟ้า ถ้าวันหนึ่งมีคนที่ดีเข้ามาแล้วไม่ทำให้ฟ้าลำบาก ฟ้าไปกับเขาได้นะ
ทำไมอ่ะไล่ฟ้าไปหาคนอื่นแบบนี้เหนื่อยจะดูแลฟ้าแล้วเหรอ
ผมรู้สึกผิดอะที่ดูแลฟ้าอย่างที่เคยทำไม่ได้ ผมขอโทษนะ
ถ้าอยากไปอ่ะไปตั้งนานแล้ว สวยๆแบบฟ้ามีคนเข้าหาตั้งเยอะ ทำพิซซ่าเลยแล้วต่อไปถ้าไล่ไปอยู่กับคนอื่นฟ้าโกรธจริงด้วย
ครับ ครับผม ฮะ สองร้อยชิ้นเหรอครับ ไว้คุยกันในไลน์ก็ได้ครับ ครับผมร้านเปิดครับ สวัสดีครับ ได้ออเดอร์ใหญ่เลยฟ้า เดี๋ยวเขาจะเข้ามาคุยที่นี่
ดีใจด้วยนะกันเก่งที่สุดเลย
ฟ้านั่นแหละ ก็ไอเดียพิซซ่าจิ๋วเนี่ย ฟ้าเป็นคนคิดให้ผมไง
ตอนนั้นอยากลดต้นทุนก็เลยลองเสนอดูไม่คิดว่ากันจะทำจริงๆ
ฟ้าน่ะ ทั้งเก่งทั้งสวยเลยนะ
แล้วชอบไหมล่ะ
รักเลยแหละ ทำงานต่อ
โทษนะครับ
เดี๋ยวฟ้าไปเอง
ทำไมไม่ให้แฟนคุณมาแทนล่ะครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะจะรับอะไรเพิ่มไหม
ครับ อ๋อ มี Delivery ครับ
ผมไปส่องเขามา เมื่อก่อนเขารวยมากนี่ แล้วก็เปย์คุณหนักด้วย
แล้วมันใช่เรื่องที่คุณต้องไปส่องไหม
ก็ผมสนใจคุณนี่ เท่าที่ดูมา ดูเหมือนคุณจะชอบเขาเพราะว่าเขามีเงินสินะ ไม่เคยลงรูปคู่ ไม่เคยขึ้นสถานะ ทำตัวโสด แถมยังโพสต์ว่าอยากได้คนหล่อเป็นแฟน
นี่มายุ่งเรื่องส่วนตัวมากไปหรือเปล่าคะ
ก็คุณเปิดสาธารณะเองนะครับ แล้วนี่ผมพูดผิดเหรอ ฟ้า นี่ผมขอพูดตรงๆเลยนะ ผมก็มีไม่แพ้ผู้ชายคนนี้เขาหรอก ผมชอบคุณจริงๆนะ ผมถึงเลือกที่จะไม่ไปบอกแฟนคุณ ว่าคุณเคยแอบคุยกับผมนี่ไง
ก็ขอโทษด้วยที่เคยบอกคุณไปแบบนั้น แต่ตอนนี้ฉันไม่โสดแล้ว
นี่ผมดูแลคุณได้นะ ถ้าคุณชอบผู้ชายสายเปย์อะ
ถ้าฉันปฏิเสธคุณ คุณจะบอกแฟนฉันไหม เรื่องที่ผ่านมา
ผมถามคำถามเดียวนะ เขาดีกับผมตรงไหนล่ะครับ
คุณอาจจะดีกว่าเขา หล่อกว่า รวยกว่า แล้วก็ใหม่กว่า แต่เขารักฉัน ส่วนคุณแค่อยากครอบครอง
โอเคครับ
ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับ
กัน ฟ้ามีอะไรจะบอก ครั้งหนึ่ง ฟ้าเคยรู้สึกอยากหาคนใหม่ เลยนอกใจกันไปคุยกับคนอื่น แต่แค่คุยนะ ฟ้าอึดอัดอะ กลัวกันมารู้ที่หลังแล้วจะโกรธฟ้า
ผมรู้ตั้งนานแล้วล่ะ ก็ผู้ชายคนเมื่อกี้ไงใช่ไหม
นี่กันรู้มาตลอดเลยเหรอ
แต่ผมไม่กลัวหรอกนะผมเข้าใจ สวยๆแบบฟ้าคงอยากได้คนที่ดีกว่านี้อยู่แล้วเนาะ
ฟ้าขอโทษ ฟ้าอาจจะเคยหลงทางไป แต่ตอนนี้รู้แล้วนะ ว่าไม่มีใครดีเท่ากัน ฟ้ายอมรับ ตอนแรกฟ้าอยู่กับกันเพราะเงิน แต่ที่ฟ้ากลับมาเพราะว่ากันเป็นคนดี แล้วก็รู้สึกดีที่ได้อยู่กับกัน
ขอบคุณนะฟ้า ผมสัญญาว่าจะทำทุกอย่างให้ดีขึ้น แล้วก็จะกลับมาดูแลคุณให้ดี
ตอนนี้กันดูแลฟ้าดีมากๆ ไม่ใช่แค่ให้เงิน ยังรักและใส่ใจฟ้าอย่างดี ขอบคุณนะ
กันไม่อยู่เหรอ เขาไปคุยเรื่องแฟรนไชส์อะ เดี๋ยวร้านพิซซ่าของกันจะกลับมาดีขึ้นแล้วเนาะ
ดีขึ้นมากแล้วแก ดีขึ้นเยอะเลย
แกสองคนนี่เก่งจริงๆเลยนะ สบายเลยทีนี้ได้กลับมาเป็นคุณนายฟ้าแล้ว งั้นฉันเอาพิซซ่ากลับบ้านชุดหนึ่ง
ได้ รอแป๊บนึงนะ กัน ฟ้ามีอะไรจะบอก
หึ มีอะไรเหรอ
แต่งงานกันไหม ว่าไง จะตกลงไหม ฟ้ารอนานแล้วนะเนี่ย ไหนใครบอกว่าถ้าทุกอย่างดีขึ้นจะมาขอไง
ก็เห็นตอนนั้นฟ้าพูดไม่รู้เรื่องนี่ ก็นึกว่าไม่อยากแต่ง
โห อะไรอ่ะ หลอกให้เรากลับมาอยู่ด้วย แต่จะไม่ให้สถานะหรอ ที่ผ่านมากันให้ฟ้ามาเยอะแล้ว ครั้งนี้ฟ้าให้กันบ้างนะ
แบบนี้ก็ไม่ได้สิ เป็นผู้หญิงอ่ะจะขอผู้ชายแต่งงานก่อนได้ไง แต่งงานกันนะ เตรียมไว้เหมือนกันเลยครับ
ทำพิซซ่าเก่งแบบนี้สนใจมาทำให้ที่บ้านไหมคะ ขยันแบบเนี้ยชอบเลย โอเค สแกนจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ
คนเมื่อกี้เขาสวยนะ ไม่สนใจเหรอ
รู้ไหม กันไม่เคยมองใครสวยไปกว่าฟ้าเลยนะ
จ้า ปากหวานนะเนี่ย
อ่ะ ช่วยเก็บอันนี้หน่อย
แหม ตั้งแต่แต่งงานหวานกว่าเดิมอีกนะ
เอ้า นี่แต่งงานกันตอนไหนอะครับ
ก็ที่ปิดร้านไปเมื่อต้นเดือนไงครับ
ผมนึกว่าแต่งกันตั้งนานแล้วซะอีก ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ